นะครับไหนๆก็แล้วกัน <laughs> คือขักแท้อ่ะ ปล่อยลอตเตอรี่เนาะหรือปล่อย ใบฟ้าพี่น้องเอาพิมพ์มานะเพราะฉะนั้นเอามติมหาชน นะเดี๋ยวขอดูสักคอมเมนต์สักสิบคอมเมนต์ บ่หลอกกันบ้านบ่ ลอกกันบ้านก็จะดีแล้ว เมื่อกี้ก็ลอกกันบ้านก็ปล่อยซื้อลอตเตอรี่ให้แม่ก็ไปลอกมันก็ได้เด้หรอ นะ ลอกกันบ้าน บางคนก็ลอกกันบ้าน <laughs> ลอกกันบ้านใช่ไหมก็คือลอตเตอรี่เด้กันบ้านหมายความว่าอาจารย์เล่นไหม เพราะลอตเตอรี่นี่ก็คือเลขสามตัวที่อาจารย์ให้ทุกตัวทั้งหลักร้อย นะเพราะถ้าจะไปเล่นก็ซื้อเลขท้าย เลขสามตัวหรือซื้อลอตเตอรี่ตามอาจารย์ หรือจะเอาไฟฟ้าแบบนี้ไหม เห็นไหม นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะ งวดที่ผ่านมา ใบฟ้า ออกหกสองเลยไหมเห็นไหมลอกกันบ้านอาจารย์ก็คือ ถ้าเป็นเล่นเลขท้ายเลขสามตัวเห็นไหม นะครับอ่าประจำวันที่สิบหกนี่ไหม อาจารย์ก็เล่นลอตเตอรี่อยู่แถวบนคือหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองสังเกตเลขท้ายนะอาจารย์ก็บอกอยู่ เลขท้ายเลขสามตัวเด้อ นะ นะอาจารย์ฟันหกมันก็มีอยู่แค่สามหาง นะครับอันนี้ ถ้าเห็นลอตเตอรี่ ก็ถือว่าลอกกันบ้านลอกข้อสอบ เอาลอกกันบ้านดีบ่ ลอกปล่อยลอตเตอรี่ค่ะนั่นนะ ลอตเตอรี่เอาใครเออลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เนาะ เอาลอตเตอรี่นี่มันมันไม่เหมือนซื่อๆได้พี่น้อง เล่นให้ดูไหมขนาดคนให้แล้วเขาเล่นตัวละสิบ กว่า หางละสิบกว่าใบเพราะอาจารย์เล่นได้ ใบละห้าใบอยู่สามชุดก็สิบห้าใบแล้วแต่ว่า มันมีเท่านี้เดี๋ยวอาจารย์เดินทางอาจารย์จะไล่เก็บตาม ปั๊มน้ำมันปตทได้คิดว่าคือจะได้เพิ่ม ถ้าไม่ได้เพิ่ม อาจจะไม่ได้หลักร้อย นะครับอาจจะไปหาก็เอาอันนี้ที่เอามานี้ก็คือหลักร้อยได้หมด นะคือหลักร้อยนะเพราะนั้นจะเป็นเลขชุด สามตัวนะที่ให้มานี่เป๊ะสามตัวเลย นะครับหลักร้อยตรงเป๊ะเลข หลักหน่วยหลักสิบตรงเป๊ะเนาะไม่ต้องเอาหลายอย่างเอาสองอย่างกับว่าเอาดอก <laughs> จะเอาหลายใจหลายแม่เดี๋ยวเขาก็หูพอรู้แล้วเขาก็ไม่รับของเฮาได้พี่น้องเออมันอั้นมันวางสนุกตัวเองเพราะนั้นลอกกันบ้านเนาะ นะครับลอกกันบ้านนะสองอย่าง พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย เอาเลิกเอาชัยนะครับใครพิมพ์ขอให้ งวด วันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงขอให้ ร่ำให้รวยนะครับ เอ๊ะ มันทำไมไม่ขึ้นนะทุกคน อ่ะได้เลิกได้เลิก อ่ะเห็นแล้ว ให้ภาพมันบรรยายเอา
ขอให้รวยขอให้รวย รวย
ตามนั้นนะครับสามหางนะ สามหางน่าจะมองออกเนาะแต่นะถ้าเห็นลอตเตอรี่มันก็ ก็คือลอกกันบ้านเออลอกข้อสอบอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้วิจารณญาณเอานะ แต่ในฐานะผู้ทำเนี่ยเวลาเล่นเด่นทุกโตบนรางไปกลับคือกันพี่น้องแต่ลอตเตอรี่จะซื้อ เป็นบางตัวเด้อ นะ ตามนี้นะครับนะ มักก็จัดนะ นะครับหลังจาก ครั้งก่อนนะแบบนี้เนาะก็สังเกตเอา นะครับก็สังเกตเอานะครับแล้วแต่ โชคของแต่ละบุคคลนะครับอ่ะประมาณนี้ เนาะเห็นแล้วนี่ทีนี้ อ่ะเป็นยังไงมักบ่พี่น้อง อม ชอบไหม ชอบไหม <laughs> นะครับน่าจะ เห็นกันทุกคนแล้วนะครับนะเห็นกันทุกคนแล้วรอดูว่าที่อาจารย์จะไปทำบุญ ในวัน เข้าพรรษาในวัน พรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์เดินทางว่ามันจะมีเลขของอาจารย์เข้ามาปะปนไหม จะได้ จัดนะครับนะเพราะว่ามีเวลาอยู่เป็นอาทิตย์นะครับจะได้มี กันนะเพราะฉะนั้นลอตเตอรี่น่าจะ หาได้อยู่ นะอาจารย์ปล่อยไปแล้วตัวเด่นไปแล้วเนี่ย น่าจะหายากเด้อ <laughs> นะครับน่าจะหายากแล้วเด้อเพราะนั้นก็ไปหานะครับนะไปหาเอาโอเคเนาะทุกคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเด้อ